ถ้าคุย
ไม่ได้ วันที่ทักษิณมา
เร็วมันก็ทิ้งช่วงนาน
วัดบ้านไร่มาเจอหลวงพ่อคูณ
เอาแบบถ้า16
ลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
17 18มันก็ยังเป็นช่องว่างอยู่
มันยังไงบ้าง อืม
17 18นี่เป็นงานเป็นปฏิบัติธรรม
โอ้วันที่ ท่าน นายกทักษิณมานี่ก็
ไม่ได้มีอะไร แล้วงานวันที่19ก็16ก็
มานอนกับหลวงพ่อนอนอยู่ที่ศาลาใต้โบสถ์
อืม
แล้วก็จะมีห้องน้ำ อยู่ตรง ข้างๆกันแหละข้างโบสถ์ เขาภาษาโคราชเนาะ นอนอยู่ข้างโบสถ์ ไอ้นอนไอ้ห้องน้ำน่ะอยู่ข้างโบสถ์แล้วจะมีกาดท่านน่ะเต็มเลย ประมาณสัก
อืม
40-50 คน กาดที่มาดูแลทักษิณเนาะ
อืม
แต่ทักษิณมานี่มาอยู่เนี่ย ท่านมาอยู่แบบสมถะเรียบง่าย
อืมเหรอ
ไม่ถือเนื้อถือตัวอะไรเลยอยู่แบบ มันนอกเราเนี่ย มาอยู่กับหลวงพ่อ ท่านก็นุ่งผ้าขาวม้าเนาะ แถวนี้เขาเรียกผ้าขาวม้าผ้าห่มผ้าฮะเขาเรียกผ้าขาวม้า
อืม อืมอืมอืม
มาอาบน้ำ
ลงมาอาบน้ำ
ท่าน ได้ลงมาอาบน้ำ ผมก็เห็นผมก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่กับพ่อกาดแค่นั้นอันนี้
อืม
เห็นอาบน้ำพออาบน้ำท่านก็ถือขันมาลูกหนึ่ง
อืม
ถือขันถือสบู่มา ท่านก็มาอาบน้ำ
ก็ห้องน้ำปกติเนี่ย
ห้องน้ำปกติห้องน้ำแบบธรรมดา
อืม
นั่นนี่มาอยู่แบบง่ายๆเลย
เขาส้วมกับเขาอย่างนี้เลย
เขานั่นนี่เอาง่ายๆเลยปกติเลยครับ
ปกติเลยนี่ไง
จนว่าบอกโอ้ทำไมท่านนายก ทำไมมาอยู่ง่ายแท้วะ มาอยู่แบบง่ายๆนี่
อืม แล้วมานอนกันนอน
ท่านจะนอนกับหลวงพ่อนอนอยู่ข้างเตียงหลวงพ่อเลย
ใต้เตียงหลวงพ่อคูณ อ๋อเหรอ
ครับนอนอยู่ข้างเตียงหลวงพ่อ แต่กลางคืนก็จะท่านก็คุยกับหลวงพ่อเนาะ
ไม่เห็นไม่ยังไม่
ก็ นอนอยู่ใต้ข้างเตียงหลวงพ่อแหละ นั่นนี่แต่ถ้าก็คุยกับหลวงพ่อไปหลายเรื่องกันเนาะหลายเรื่องผ่าน <laughs> คุยหลายเรื่อง
เห็นตอนนั้นมาปราบยาเสพติด
ยาเสพติดครับ
อืมคุยกับหลวงพ่อ
นั่นแหละปราบยาเสพติดคุยกับหลวงพ่อเรื่องปราบยาอันนี้เพราะว่าหลวงพ่อนี่ท่าน
เรื่องปราบยา อืม
เรื่องยาเสพติดหลวงพ่อท่านไม่ชอบเลย
อืม
นั่น หลวงพ่อท่านบอกท่านไม่ชอบเลยมันทำให้ เยาวชนเสียคนเนาะ ติดยาไปแล้วก็
โอ้ตอนนั้นมันติดคนติดเยอะเนาะ
โอ้คนติดเยอะเลยครับ แต่ว่าพอท่านนายกทักษิณมาเป็นนายกเนี่ย มันจะเงียบเลยนะ หลังจากที่มาอยู่กับหลวงพ่อมาคุยกับหลวงพ่อไปแล้วเนี่ย
อืม
มันเงียบเลย
อืม
เงียบหายเลย
หลวงพ่อให้เคล็ดลับอะไรไป
หลวงพ่อท่านก็ให้เคล็ดลับไป ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านแหละเนาะท่านนี้
เห็นบอกว่า จับมาเข้าวัดเลย
ท่านบอกว่า
มีสองทาง
อย่างนี้ท่านบอกนายกทักษิณเนาะท่านนี่คำพูดของหลวงพ่อเนาะ
ครับ
ท่านบอกว่าเอ้ยไอ้ทักษิณมา
อืม
ถ้ามึงอยากให้ยาบ้าหมดจากประเทศไทยไปเนี่ยไม่อยาก
อืม
จับได้เข้าวัดจับได้เข้าวัดเลย
หลวงพ่อคูณบอกงี้เลย
แล้วหลวงพ่อถามอีกว่า หลวงพ่อย้อนถามนายกทักษิณว่า
อืม
ที่กูพูดงี้มึงเข้าใจไหมเนี่ย เลยท่านนายกถึงบอกโอ้เข้าใจหลวงพ่อ เข้าใจ
เอาเข้าวัดเนี่ย
ท่านเนี่ยท่านนั้นมาโอ้โห ยาบ้าเงียบเลย ไม่มีเลย ถ้าวันท่านนายกเป็นถ้าหากวันนายกทักษิณเป็นนายก
อืม
ตลอดชีพเนาะ แบบทำบัตรตลอดชีพหรือทำอะไรตลอดชีพนะถ้านายกทักษิณไม่มีใครมาต่อต้านท่าน ให้ท่านเป็นตลอดชีพยาบ้าไม่มีแน่นอน
อืม
หมดจากประเทศไทยเลยไม่เหลือ เพราะว่าท่านเอาจริง
อืมเห็น
<laughs> เอาจริง
จริงเลยเนาะ
ท่านเห็นจริงหายไปเลยครับ
หายไปเลยเนาะ
แล้วก็ท่านนายกทักษิณมาอยู่ท่านหลวงพ่อเนี่ย ท่านมาอยู่ทั้ง3 วัน 3 คืนเนาะ ท่าน
โอ้เหรอ3 วัน 3 คืนเลย
3 วัน 3 คืนมานอนที่นี่แหละ
แล้วกินอยู่ก็นี่เลย
กินอยู่ก็นี่เลยครับกินอยู่นี่ท่าน
กินเข้าวัดเนี่ยนะ
กิน ว่าท่านคงจะกินข้าววัดดา จักท่านจะซื้อมาจากข้างนอกดาไม่รู้ครับ
อืม
แต่ผม
โอ้3 วัน 3 คืนเลยนะ
ต้องใส่ว่าจะกินข้าวกับหลวงพ่อ ต้องหลวงพ่อเสกให้ท่านกินอะไรกินได้แหละนั่นเนี่ยเพราะว่าท่านอยู่ส่วนตัวทั้งนั้นเนาะ อันนี้
อืม
ทีนี้วัน
เอามาใส่บาตรเดี๋ยวหลวงพ่ออืม
อันนี้ ทีนี้วันมีอยู่วันหนึ่งท่านเรียกผู้ว่ามา ตอนนั้นผู้ว่าอะไรสุพรอะไรเนี่ย
อืม
อันนี้ อยู่โคราชท่านเรียกผู้ว่าเรียกนายอำเภอมาหมดเลย นายกทักษิณเพราะว่าท่านมาดู หลวงพ่อกินอาหารเลยเนาะกินข้าวกินอะไรเงี้ย ท่านเป็นห่วงสุขภาพหลวงพ่อ กลัวหลวงพ่อจะขาดสารอาหาร
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อจะ
อืม
ท่านจะฉันพวกผักพริก นี่นะพวกนี้นะ ท่านไม่ฉันพวกแกงอะไรท่านไม่ชอบ ที่ท่านชอบคือผักกับน้ำพริก ท่านชอบ ทักษิณก็เลยเรียกผู้ว่ามาเรียกนายอำเภอมา ผมก็อยู่นั่นแหละอยู่ศาลาใต้โบสถ์เนาะ ผมก็นั่งอยู่ข้างๆกันแหละ <coughs> ทีนี้
อืม
ทักษิณเลยบอกกับผู้ว่าว่า บอกว่าท่านต้องมาดูแลหลวงพ่อเด้อ นายอำเภอผู้ว่า ส่วนราชการเนี่ยต้องลงมาดูหลวงพ่อ เพราะว่าเวลาหลวงพ่อกินอาหารนี่นะ กลัวหลวงพ่อจะขาดสารอาหาร
อืมตอนนั้น
เพราะว่าท่านจะฉันถ้าพริกก็นะถ้าผักนี่นะ เลยหลวงพ่อบอก มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูดอก มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูดอกกูไม่ชอบดอกไอ้พวกแกงพวกอะไรแต่กูไม่ชอบดอกกูชอบพริกกับผัก
อืม
กูกินมันอย่างนี้แหละตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เล็กๆกูไม่ขาดไอ้สารอาหารแต่ก็ว่างี้
อืม <laughs> บอกทักษิณไป
ทักษิณก็หัวเราะ <laughs> ทักษิณก็หัวเราะเนาะ หัวเราะ
อืม
นี่แหละโอ้ยแต่ทักษิณมาอยู่เนี่ยโอ้ผม
แล้วคนวิ่งเขาวิ่งออกเยอะนะ
คนก็
แต่เขาไม่ค่อยยุ่ง
ก็ไม่ค่อยยุ่งเพราะว่า
เขามาปฏิบัติเนาะมัน
เขานั่นดิเมื่อทักษิณแกมา
เอานักข่าวไม่ตามมาเนี่ย
โอ้ยนักข่าวมา ดาดเดเตนังไปแต่ว่าก็ไม่ค่อยนั่นหรอก
อ๋อเขาไม่ได้
เขาไม่ให้ไป
ไปยุ่ง
เพราะว่า พอหลวงพ่อท่านอยากไอ้ทักษิณท่านอยากอยู่กับหลวงพ่อส่วนตัว
อ๋ออยากรู้จักหลวงพ่อคูณ
นั่นนะครับ อยากหนึ่งอยากรู้จักหลวงพ่อคูณอยากรู้ว่า หลวงพ่อน่ะเป็นอยู่ยังไงความเป็นอยู่ของท่าน ท่านกินยังไงท่านนอนยังไง ท่าน
อืม
นอนยังไงท่านกินไงอยากรู้ทักษิณ อยากรู้หลวงพ่อ
3 วัน 3 คืนเลย
ท่านนี่ทีนี้ก็ หลวงพ่อน่ะก็ท่านอยู่แบบสมถะเรียบง่ายหลวงพ่อเนาะ
อืม
ท่านเป็นพระจริงๆ หลวงพ่อท่านบอกว่า ทักษิณบอกว่าหลวงพ่อ อยากให้หลวงพ่อนอนแบบสบายๆเนาะ อยากได้ ของนิ่มๆมาให้หลวงพ่อนอนนี่นะเตียงก็สวยๆงามๆเงี้ย หลวงพ่อบอกกูไม่เอาดอก กูอยู่แบบนี้แหละท่านบอก
อืม
เลยท่านบอกว่า ทักษิณว่าถ้าเป็นพระจริงๆอยู่ง่าย
อืม
กินง่าย นอนง่าย
อืม
แต่ถ้าเป็นพระไม่จริงเนี่ย กินก็ยากนอนก็ยาก ทำไมยากไปทุกอย่างนั่นเขาเรียกว่าพระไม่จริงท่านบอกกับทักษิณ ทักษิณบอกโอ้ จริงๆอย่างหลวงพ่อว่าเนาะ หลวงพ่อท่านพูดออกมาเป็นธรรมะเนาะ
ครับ
ท่านให้ข้อคิด ว่า นี่พระจริงๆเขาอยู่ง่ายจริงๆท่าน นอกเหนือจากเป็นพระไม่จริงนั่นก็อยู่ยาก
อืมอืม
ท่านถ้าเป็นพระไม่จริงนี่อยู่ยากกินยากนอนยาก หลวงพ่อท่านอยู่แบบง่ายๆ ท่านไม่ อยู่แบบสมถะเรียบง่าย
แล้วพอทักษิณกราฟไปแล้วหลวงพ่อบอกอะไรบ้างไหม เล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม
หลวงพ่อก็บอกว่าพอทักษิณกลับไปแล้วท่านก็บอกว่าถามว่าหลวงพ่อ ทักษิณมาคุยอะไรท่านหลวงพ่อวะ
อืม
ไปคุยหลายเรื่องเลยว่ะ
อืม
แต่ว่าไอ้ลูกคนนี้อยู่ง่ายแท้ๆเดียวว่ะ
เนี่ย
หลวงพ่อว่า
อืม
ไอ้ทักษิณเนี่ยมันอยู่ง่ายแท้ๆกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย มันไม่เห็นยุ่งยากอะไร
อืม
กูอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นหรือเปล่า เขาจะเอาอะไรมา ปูให้มันนอนมันก็ไม่เห็นนอนบ้าง
อืมอ๋อก็ไม่มีฟูกไม่มีอะไรก็นอนเหมือนหลวงพ่อเลย
นอนเหมือนหลวงพ่อนอนก็อยู่ข้างหลวงพ่อ
นอนพื้นเลย
นอนพื้นเลยนอนเสื่อนอนเสื่อนอนนี่
ร้อน มีพัดลมไหม
มี
อ๋อใช้พัดลมไหม
โอ้พัดลมก็ตอนนั้นห้องแอร์หลวงพ่อก็มีเนาะเขาก็ติดแอร์หลวงพ่อ ติดแอร์นั่นแหละอันนี้หลวงพ่อท่านก็ร้อนแหละ
อืม
แต่แอร์ที่ท่านอยู่หลวงพ่ออันนี้
อืม
เปิดให้ท่านท่านก็นอน
เราก็กลางวันก็เดิน
กลางวันนี่ก็ออกมาเดิน
ออกมาเดิน ปฏิบัติ
เนี่ยออกมาเดิน ว่าผมว่าท่านมา ต้องมานั่งสมาธิด้วย ท่านนายกทักษิณนั่น
อืม
ท่านไม่มาแบบ ธรรมดานะท่านจะมาปฏิบัติด้วยหลวงพ่อ
อืมมีตรงนี้ด้วย
ท่านต้องมาปฏิบัติด้วยครับ เพราะว่ากลางวันนี่ท่านอยู่ในห้องหลวงพ่อเนาะ ท่าน หลวงพ่อก็
ก็แสดงว่าอยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อคูณ
อยู่ติดเตียงเลย
มากๆเลยติดเตียงเลยเนาะ
อยู่ติดเตียงเลย
ถือว่า โอ้โหนักการเมืองก็คนเดียวเลยนะ
คนเดียวครับที่
คนเดียวเลยนะ
ก็ถือว่านายกทุกคนนี่ที่ได้ใกล้ชิดหลวงพ่อนี่มีนายกทักษิณคนเดียว
อ๋อเหรอ
ครับ แล้วก็รูปประวัติหลวงพ่อและ ของดีๆที่หลวงพ่อจะให้ไปนี่ ผมว่าให้นายกทักษิณคนเดียว เพราะว่านายกทักษิณมาอยู่3
อืม
วัน 3 คืนน่ะ ที่มานอนอยู่น่ะ
แล้วมาสองเที่ยวด้วย
แล้วมา2 เที่ยวเลยครับ
แล้วครั้งที่สองมายังไง
ครั้งที่สองนี่ท่านมา แบบไม่อยู่เป็นทางการแบบนี้ แบบครั้งแรกท่านมาอยู่เป็นทางการครับ
อืม เหมือนมาเล่าว่าไปปฏิบัติแล้ว
ครั้งนี้ นั่นเนี่ย
สู่กับยาเสพติดแล้วเป็นไงมารายงานหลวงพ่อป่ะ
นั่นแหละ คงจะมารายงานหลวงพ่อครับ
ครั้งที่สองมารายงานหลวงพ่อ
ครับครับครับ ครั้งสองอะไร
ว่าจ้าบมาอยู่วัด
ครับนั่น
จ้าบมาอยู่วัดได้จริงๆ
ครับ
<laughs> ไม่รู้อยู่ยังไง
ครับ
มา
หลวงพ่อยังเคยพูดนะ
อืม
ท่านบอกเฮ้ย ถ้าพวกนี้มันทำแบบทักษิณมัน หมดไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว มันหายสาบสูญไปเลยยาบ้า
อืม
นี่มันเห็นแต่แก่เงินท่านบอก มันเห็นแต่แก่เงินกันท่านบอก ถ้ามันทำแบบทักษิณมันหายไปแล้ว
อืม เอาจริงเนาะ
เอาจริง นายกทักษิณนั้นปรับจริง
โอ้
อันนี้ เฮ้ยผมว่า แม่วันนั้นเรียกผู้ว่าเรียกนายอำเภอมาหมดนี่มานั่งคุยกันตั้งนานนะ
มาวางแผนในวัดนี่เนาะ
นี่ ท่านเนี่ย
ปราบยาเสพติดก็วัดบ้านไร่นี่เนาะ
นั่นเนี่ย มาคุยกันนานเนี่ยเราก็
ถือ
พอคุยกันเสร็จแล้วก็ หลวงพ่อฉันเพล ท่านก็ไปนั่งเฝ้าหลวงพ่อนั่งดูหลวงพ่อฉันนี่เนาะ นายกทักษิณนะ แต่ของดีจากหลวงพ่อไปไหล
ได้ได้ได้โอเคครับผม
ครับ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 ผมครับผมครับครับครับ
ที่มันใน